ครัวใบไม้ชายคลองนะคะ อยู่เส้น บางขุนเทียนชายทะเลนะ พอมาสุดถนนก็เลี้ยวซ้ายมานะคะ เลี้ยวซ้ายมาได้สักประมาณ กิโล เลี้ยวซ้ายมาประมาณ1 กิโลนะคะ ก็มองขวามือจะเจอร้านครัวใบไม้ชายคลองนะพาไปดูบรรยากาศ ของร้านครัวใบไม้ชายคลองนะคะ ยอดเลย เยี่ยมเลย อันนี้เป็น signature ของที่นี่นะคะ อันนี้เป็นเหยี่ยวแดงนะ แล้วก็บรรยากาศก็จะมีเรือหางยาว มีล่องเรือด้วยนะคะ สุดยอด
โอเคนะคะสำหรับบรรยากาศของร้านครัวใบไม้ชายคลองนะคะซึ่งอยู่ เขตบางขุนเทียนนะคะใช้เส้นทางมาจากถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะคะตรงสุดทางมาจนถึงสามแยกพิทยาลงกรณ์นะคะ เมื่อถึงสามแยกตรงคลองพิทยาลงกรณ์แล้วให้เราเลี้ยวซ้ายมือนะคะมาประมาณ1กิโลก็จะเจอร้านอยู่ขวามือนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ